ต้นไม้ก็ตาย น้ำก็เน่า คนก็ดันมาเป็นโรคประหลาด บอกฉันทีเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะอาถรรพ์วัตถุประหลาดที่มาพร้อมกับมิชชันนารีน่ะ จะเพราะอะไร เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นอย่างที่ฉันเล่าเลยจ้ะพ่อหมอ
มันต้องทำลายด้วยมีดอาคมของข้า
หยุดก่อน มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
อะไรที่ว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ไม่สังเกตบ้างเลยตั้งแต่พวกมิชชันนารีเนี่ยเข้ามานะหมู่บ้านเราก็สงบสุขแถมยังมีวัตถุประหลาดมันทั้งใหญ่มันทั้งยาวแล้วมันก็ดังอีกด้วยนะพ่อผู้ใหญ่
พอ เจ้ารู้ไหมไอ้ที่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยำเนี่ยเขาเรียกว่าโทรศัพท์เป็นสิ่งที่ได้แรงบันดาลใจจากนกพิราบสื่อสารตั้งแต่สมัยนู่นแล้วและตอนเนี้ยพุทธศักราช 2529 เราใช้มันผ่านคลื่น NMT 470 โดยมีรหัสนำหน้าคือ 01 และมีรหัสตามอีกทั้ง 7 หลักมันใช่อาถรรพ์บ้าบอของพวกแกซะที่ไหนเล่า
ข้าไม่สน
เอ้ย เอาล่ะพวกเองไปนอนกันได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิทวดมันยังไม่จบเลยนะ
ข้าง่วงแล้วไว้เล่าวันหลังเถอะ
หนูทวดหนูอยากรู้แล้วหมู่บ้านจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ
อืม
โอ้ยดีนะจ๊ะป้าปิ ดีนะจ๊ะป้าปิ ที่มีดที่มันวางไว้อะมันเป็นมีดปลอม
เออ นั่นสิ นี่แล้วแกรู้ไหมไอ้น้ำที่มันเน่าเสียนะ ก็เกิดจากที่พวกเราทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำไอ้ข้าน่ะมันก็คนแก่ ก็นึกว่าน้ำมันจะไกลพัดพาขยะไป ไม่มาขังไว้จนเน่าซะอีกนะเนี่ยแกเอ้ย
โอ้ยฉันก็เหมือนกันแหละจ้ะป้า แต่พวกฝรั่งที่เขาเข้ามานี่เขาก็ดีดีนะจ๊ะป้า เขาน่ะบอกวิธีแก้น้ำเสียกับพวกเราด้วย
บอกอะไรมั่งเลยแกบอกเขามั่งสิ
เขาบอกว่าอ๋อจะว่าไปมันมีอยู่3วิธีจ้ะป้า ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่1การใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย วิธีที่2การผลิตสารชีวภาพเพิ่มเติมลงไปในการบำบัดน้ำไงจ้ะป้า แต่ฉันว่าวิธีที่3เนี่ยเหมาะกับหมู่บ้านเราที่สุดอะจ้ะป้า
แล้วเอ็งบอกเขามั่งสิ
โอ้ยก็คือการใช้กังหันชัยพัฒนาของพ่อหลวงเราไงเลยจ้ะป้า ฉันว่านักท่านนี่เก่งจริงๆเลย และฉันก็ว่าวิธีเนี้ยเหมาะกับหมู่บ้านของเราที่สุดแล้วจ้ะป้า
นี่และเอ็งรู้ไหมไอ้ที่คนเป็นอหิวาตายกันมันก็เกิดจากพวกเราอะไปใช้น้ำที่มันเน่าเสียไงและไอ้ต้นไม้ที่ตายนะก็เกิดจากดินเปรี้ยวซึ่งดินเปรี้ยวก็เกิดจากการตกตะกอนของน้ำกร่อยหรือน้ำทะเลไม่ได้เกี่ยวกับไออาถรรพ์วัตถุบ้าบอของแกเลยนะเว้ยกิมหลังเอ้ย
โอ้ยฉันขอโทษจริงๆอ่ะป้า แต่ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย ฉันจะไม่เข้าใจจากวัตถุประสงค์หลักของอาเซียนเลยนะ ว่าคือการแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนาไปพร้อมๆกันนี่ฉันพูดเลยนะว่าฉันไม่เจอกับตัวเนี่ย ฉันไม่เข้าใจจริงๆจ้ะป้า
โอ้ยข้าไม่เจอนะข้าก็ไม่เข้าใจหรอกยิ่งแกข้าไม่มีทางเข้าใจเลยแกเอ้ย
Sorry สำหรับการโชว์ที่ล่าช้า และณเวลานี้ขอเชิญตัวแทนของเหล่ามิชชันนารีขึ้นมาพูดความรู้สึกที่มีต่อชาวบ้านพระโขนงวิลเลจทุกคน และหลังจากนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของงาน ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงต้อนรับเหล่ามิชชันนารี โดยชาวบ้านพระโขนงวิลเลจขอเชิญรับชม ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
คือแบบว่าดิฉันและเพื่อนๆรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มายังหมู่บ้านแห่งนี้ คนที่นี่มีน้ำใจและน่ารัก ในโอกาสหน้าพวกเราจะมาอีกแน่นอนค่ะ Thank you.
หมู่บ้านเจ้าแม่ใจ มองไปข้างในก็เป็นสุข กับสิ่งแวดล้อมอากาศนั้นชื่นบานเข้ามาเข้ามาหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านบางพระโขนงที่นี่ไม่ ความเราก็ไปเห็นแล้วก็คนงามตา ความเราก็คงยังใครต้องมาคนลุกเฮฮาแล้วคุณจะได้รู้ว่าพวกเรามีดีน้ำใจ